สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญก็มาพบเจอพูดคุยกันนะครับกับ Saranrom Coin Channal นะครับ มาทำคลิปนะครับ แนะนำให้ความรู้นะครับ แล้วก็มีการรับซื้อด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการจะขายเหรียญก็ติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ส่งรูปมาทาง ไลน์ เท่านั้น ผมขึ้น ไลน์ ไอ ดี ไว้ให้ตลอดจนจบคลิปนะครับ ก็คลิปนี้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ คลิปนี้ผมจะมาแนะนำแล้วก็จะมาพูดถึงเหรียญ Off Center นะครับ เหรียญ Off Center คืออะไรนะครับ เดี๋ยวผมมีคำอธิบายแล้วก็มีตัวอย่างเหรียญจริงให้ดูด้วยนะครับ Off Center นะครับจำไว้ให้ดีนะครับคำนี้ Off Center เหรียญ Off Center ลักษณะของเหรียญจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ภาษาไทยนะครับที่เรียกกันคุ้นหูคุ้นปากกันนะครับ ก็ประมาณว่าเป็นเหรียญปั๊มเบี้ยว ปั๊มเคลื่อน เหรียญตกบล็อก เหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับ ภาษาไทยความหมายจะกว้างนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ใครจะตั้งชื่อเหรียญว่าอะไรก็ได้นะครับ ภาษาไทยมันกว้าง แต่ว่าถ้าเป็นศัพท์ ทางสากลนะครับ เขาจะเรียกว่าเหรียญ Off Center นะครับ ก็เข้าใจเข้าใจอ่าเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่า Off Center ก็คือเหรียญปั๊มเบี้ยวแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่เป็น Off Center พบเจอได้ หลากหลายรุ่นนะครับ ทั้งเหรียญหนึ่งบาทครุฑหนึ่งบาทตราแผ่นดิน ห้าบาท เรือหงส์ห้าบาทครุฑเฉียงนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเหรียญ Off Center พบเจอได้หลากหลายรูปแบบนะครับ แต่ว่า ที่พบเจอบ่อยที่สุด แล้วก็ที่ผมได้มาค่อนข้างจะบ่อยนะครับ ก็จะเป็นในรูปแบบของหนึ่งบาทหลังเรือหงส์นะครับ ก็หลายๆท่านก็คงจะเคยเห็นกันบ้างแล้วนะครับ ผมก็ส่งเกรดไปอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เดี๋ยวรอรอเดี๋ยวเหรียญกลับมาแล้วเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูนะครับว่าเหรียญหนึ่งบาทเรือหงส์ Off Center เป็นแบบไหนนะครับ หลายๆท่านบอกว่าเอ้ยเหรียญ แนวนี้รุ่นเก่าหายากคงจะไม่มีแล้วมั้งมารับซื้อ คงแบบไม่มีโอกาสได้ส่งมาขายไม่จริงนะครับ เหรียญ Off Center นะครับที่ผมจะมารับซื้อในคลิปนี้ ไม่ใช่เป็นเหรียญแบบรุ่นเก่านะครับ แต่ว่าถ้าใครมีรุ่นเก่าผมก็รับซื้อ เดี๋ยวผมจะรีวิวแล้วก็ ให้ดูตัวอย่างเหรียญจริงนะครับ Off Center ที่เราสามารถพบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียน พบเจอได้ในทุกๆวันนะครับ ถ้าเรารู้จักสังเกตนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมรับซื้อเหรียญที่ใช้งานกันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย ผมก็มีโอกาสที่จะได้ซื้อมากกว่ารับซื้อเหรียญรุ่นเก่าๆนะครับ แต่ว่าถ้าใครมีเหรียญรุ่นเก่าๆก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับ แล้วก็ผมมีวิธีเทคนิคการตรวจสอบเหรียญ Off Center ด้วยนะครับ ว่า ตรวจสอบเบื้องต้นว่าเป็นเหรียญแท้เหรียญดัดแปลงยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับ ครับ มารับชมข้อมูลกันต่อได้เลยนะครับ ก็ผมพูดถึงเหรียญ Off Center นะครับ ก็คือทำไมถึงต้องพูดว่า Off Center นะครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อตอนต้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นศัพท์ทางภาษาไทยนะครับ เหมือนกับเหมือนพูดกันภาษาบ้านๆอ่ะ เหรียญปั๊มเบี้ยว เหรียญตกบล็อก เหรียญปั๊มเคลื่อน เหรียญอะไรแตกต่างตามแบบใครอยากเรียกอะไรก็คือเรียกแบบนั้นไปนะครับ แต่ก็คือแบบถ้าเป็นสากลนะครับเนี่ย Off Center นะครับ ก็คือจะผมพยายามให้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ว่าเป็นเหรียญที่แบบ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็คราวนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบเบื้องต้นกันดีกว่านะครับ หลายๆท่านก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ การตรวจสอบเหรียญ แบบนี้นะครับ เราอ้างอิงจากน้ำหนักนะครับ เอาน้ำหนักก่อนนะครับ อันนี้ เรื่องน้ำหนัก เรื่องน้ำหนักเหรียญไม่ใช่เรื่องน่าเบื่อนะครับ หลายๆท่านพอได้ยินคำว่าชั่งน้ำหนักแล้วโอ๊ยชั่งน้ำหนักอีกแล้วเหรอ เบื่อ แต่ว่าการชั่งน้ำหนักเป็นวิธีที่ช่วยเราตรวจสอบได้ดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับอาจารย์ หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ผมขอยกคำพูดของอาจารย์อนบนะครับ คือแบบเกจิอาจารย์ ขอใช้คำว่าเกจิเลยครับ อาจารย์ด้านเหรียญแปลก เหรียญตลก เหรียญ error นะครับ อาจารย์อนบ ผมได้ดูคลิปหนึ่งของอาจารย์นะครับ ก็อาจารย์บอกว่า เบื้องต้นน่ะ เช็คกับน้ำหนักนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งผมก็ทำแบบนี้มานานแล้ว แล้วจนเมื่อไม่กี่วันเนี่ยผมได้ไปดูไลฟ์สดของอาจารย์นะครับ ที่งานเหรียญแห่งหนึ่งนะครับ ก็ดูดูแล้วอาจารย์ก็พูดถึงให้เกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับ เรื่องน้ำหนักนะครับ อันนี้ ให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ เหรียญ Off Center อันนี้ก็คือมีอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เป็น ห้าสิบ สตางค์รวงข้าวนะครับ นี่นะครับ ลักษณะก็คือแบบ แบบนี้เลยนะครับ ปั๊มไม่เต็ม ปั๊มเบี้ยว ปั๊มอะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับ เหรียญที่พบเจอได้จริงในระบบหมุนเวียนนะครับ ผมไม่ได้โม้นะครับ นี่ดูดูเหรียญนี้เป็นตัวอย่างเลยนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือลักษณะของเหรียญ Off Center ในเหรียญหมุนเวียน เหรียญหมุนเวียนที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้พบเจอในรูปแบบของในหลวงพระเศียรเล็กนะครับ หนึ่งบาทรุ่นเก่า หนึ่งบาทรุ่นเก่าน้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับ เหรียญนี้นะครับ น้ำหนัก สามจุดสี่ กรัมนะครับ แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติพื้นฐานของเหรียญ หนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมเอาสองเหรียญมาเปรียบเทียบเพราะอะไรนะครับ เหรียญปกติ กับเหรียญที่แบบผิดปกติแล้วก็มีราคานะครับ เห็นไหมครับ ความคมชัดนะครับ อันนี้คือความคมชัดผ่านนะครับ ไม่ใช่เหรียญที่ แกะบล็อกคอมพิวเตอร์ทำนอกกรมแน่นอนนะครับ เหรียญนี้ขอยืนยันว่า ผ่านกระบวนการผลิตในกรมในโรงกษาปณ์อย่างแน่นอนนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ มีหลุดออกมาจริงๆนะครับเหรียญเนี้ยเหรียญนี้ผมซื้อมาจากเพื่อนนะครับเพื่อนผมอ่ะก็คือได้มาในระบบหมุนเวียนนะครับก็คือแบบไม่รู้ได้มายังไงเหมือนกันนะครับแต่ก็คือแบบหลุดออกมาจริงๆนะครับนี่นะครับการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับถ้าเรารู้น้ำหนักอันนี้คือผมอ่ะให้ดูคุณสมบัติ ทางกายภาพก่อนนะครับก็คือรูปร่างรูปทรงนะครับเราพิจารณารูปร่างรูปทรงก่อนนะครับเห็นไหมครับถ้าเคลื่อนไปด้านบนแบบนี้นะครับ ลักษณะความผิดพลาดถ้าเราพลิกกลับมานะครับเนี่ย ก็จะอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดเป็นหัวตรงด้วยแบบนี้คือคือคือหายากมากนะครับถ้าเป็นหัวตรงด้วยแล้วก็ off center ด้วยซึ่ง โอกาสที่จะเป็นไปได้มันยากนะครับแล้วก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับถ้าเจอเหรียญแบบปั๊มเบี้ยวด้วยแล้วก็หัวตรงด้วยนะครับก็ก็อะไรที่มันแปลกเกินไปเราก็ต้องต้องฉุกคิดนะครับว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่านะครับเนื้อโลหะก็เป็นส่วนสำคัญในการตรวจสอบเหรียญนะครับอันนี้เห็นไหมครับลักษณะ เป็นแบบนี้นะครับนี่ off center ชัดเจนนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการตรวจสอบนะครับเราชั่งน้ำหนักนะครับเรารู้อยู่แล้วถ้าเกิดว่าเราเรามีพื้นฐานด้านเหรียญนะครับเหรียญเนี่ยน้ำหนักจะอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับนี้ผมผมเอาเหรียญที่แบบ ไม่ชำรุดนะครับเอาเหรียญที่แบบคุณภาพแบบ ผ่านใช้น้อยดีกว่านะครับเนี่ยแล้วก็มาชั่งน้ำหนักให้ดูนะครับว่าน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ อ่า สามจุด สามจุดสามแปด นะครับเดี๋ยวขอแทสักนิดนึงนะครับ อ่ะแทยิ่งแทยิ่งน้ำหนักยิ่งหายนะครับ ขอปิดเปิดเครื่องใหม่แล้วกันนะครับเครื่องชั่งก็คือมีหลายๆท่านสอบถามมานะครับเครื่องชั่งแบบเนี้ย ซื้อได้ทั่วไปนะครับในแอปช้อปปิ้ง สีฟ้าสีส้มสีแดงอะไรก็แล้วแต่นะครับในแอปในมือถือซื้อได้นะครับแต่ว่าแนะนำให้เป็นทศนิยมสองตำแหน่งนะครับไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับท่านท่านที่สนใจเรื่องเหรียญผมแนะนำให้ซื้อติดไว้เลยเครื่องชั่งนะครับเดี๋ยวมาชั่งดูนะครับ นี่นะครับน้ำหนักประมาณ สามจุดสามแปด นะครับอันนี้คือสภาพเหรียญที่ไม่ได้ชำรุดไม่ได้อะไรเลยนะครับ สามจุดสามแปด นะครับแล้วก็มาตรวจสอบเหรียญที่ ผิดพลาดนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ตกแต่งมีการเจีย มีการอะไรนะครับน้ำหนักจะต้องลดลงไปเยอะนะครับแต่ว่าดูเหรียญนี้นะครับเห็นไหมครับน้ำหนักเท่ากันเลยนะครับกับเหรียญนี้นะครับซึ่งซึ่งการตรวจสอบเบื้องต้นตรวจสอบน้ำหนักค่อนข้างจะโอเคนะครับว่าเป็นเหรียญแท้นะครับอันนี้คือน้ำหนักช่วยหนึ่งอย่างแล้วนะครับแล้วอีกตัวช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือทักษะการตรวจสอบเหรียญของเราเองนะครับเราดูขอบเห็นไหมครับขอบจะต้องเป็นผิวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ผิวมันจะใกล้เคียงกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแท้กับเหรียญแท้นะครับ ยกเว้นเหรียญดัดแปลงที่พยายามหาเหรียญเนื้ออื่นๆมา แล้วก็ดัดแปลงนะครับ เหรียญดัดแปลงในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มซื้อขาย มีออกมาให้เห็นเรื่อยๆนะครับ ใครที่รู้ไม่ทันก็ตกเป็นเหยื่อแน่นอนนะครับ ผมไม่สามารถระบุได้นะครับว่า ไม่ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ ว่าใครขายเหรียญดัดแปลง แต่ก็คือ อ่าผมก็อยู่ในกลุ่มพอสมควร ผมก็พอรู้นะครับว่าเหรียญแบบไหนควรที่จะซื้อเหรียญแบบไหนควรที่จะ ไม่ซื้อนะครับ เพราะว่า มันมันมันต้องดูออกแล้วนะครับ เบื้องต้นนะครับก็คือเนื้อโลหะก็ไม่ใช่แล้วนะครับ ลักษณะของการผิดพลาดก็ไม่ใช่นะครับ เหรียญต้องตรวจสอบหลายๆอย่างนะครับ อันนี้คือมาแนะนำเบื้องต้นสองอย่างก่อนนะครับ ก็คือตรวจสอบ ลักษณะของเหรียญนะครับ แล้วก็ตรวจสอบน้ำหนัก เห็นไหมครับ น้ำหนักค่อนข้างจะโอเคนะครับ น้ำหนักผ่านเลยนะครับ เหรียญนี้การันตีแน่นอนนะครับ เหรียญแท้ แต่ว่าที่ผมยังไม่ส่งเกรด เพราะว่าอยากได้เหรียญสภาพสวยกว่านี้นะครับ ใครมีสภาพสวยกว่านี้ผมซื้อสูงสุด สองพัน บาทนะครับ สำหรับเหรียญที่เป็น off center ในเหรียญหมุนเวียนสวยๆแบบนี้นะครับ เนี่ยนะครับ เหรียญหนึ่งบาท สองบาท ห้าบาท สวยๆ แท้ๆ ขายได้นะครับ ผมรับซื้อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้มาแนะนำแล้วก็มาพูดคุย ให้ความรู้ให้ข้อมูลกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อ จะได้ไปสังเกตเหรียญหรือว่าใครที่ชอบซื้อในกลุ่มนักสะสมในกลุ่มเหรียญแปลก จะได้เช็คให้ดีๆนะครับ ว่าเหรียญมันมันมันมีแนวโน้มว่าจะเป็นเหรียญแท้หรือเป็นเหรียญเก๊นะครับ ก็ลองดูนะครับ <laughs> ลองดูนะครับ ลอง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 เช็คดูแล้วกันนะครับ ก็ศึกษาข้อมูลไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราพร้อมแล้วเราค่อยค่อยลงสนามก็ได้นะครับ ลงสนามซื้อขายลงสนามซื้อเหรียญแปลกอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่า มันต้องแบบมีทักษะสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> มิจฉาชีพพัฒนาฝีมือไปเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อน